สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Lucky Day จะพาคุณไปดูดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2566 สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน เกิดในช่วงวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานเลยดีกว่านะคะ การงานเนี่ยมีความราบรื่น การงานดี สามัคคีกันเป็นอย่างดีค่ะ บรรยากาศการทำงานดีขึ้น เหมาะกับการทำงานเป็นกลุ่มนะคะ หรือว่าตั้งกลุ่มตั้งบริษัท การควบรวมกัน การตั้งทีมต่างๆ จะเป็นไปได้สวยเลยค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ จะเด่นทั้งเรื่องการงาน ด้านการบริการ คนทำงานเนี่ยจะมีความก้าวหน้า พบความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ถ้าเกิดว่ามีการติดต่อประสานงาน จะมีลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องใส่ใจการประสานงานให้ดีนะคะ เพราะถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความขลุกขลักและก็ความขัดแย้งขึ้นได้ค่ะ เรื่องการเงินเนี่ยหาเงินเก่งนะคะ มีเงินเข้ามาตลอดไม่ขาดสาย มีความคล่องตัวเป็นอย่างดี มีความกระตือรือร้น และก็ดำเนินการสร้างฐานะเป็นอย่างดีค่ะ เพิ่มพูนทั้งเงินทองทรัพย์สิน การทำงานอย่างเต็มที่ มีการทำงานเชิงรุก มีการวิ่งเต้นจนประสบความสำเร็จ ช่วงนี้เงินที่รอคอยอยู่อาจจะล่าช้าบ้างนิดนึงนะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรให้จ่ายเร่งด่วน เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้บ้างค่ะ เรื่องของความรัก คนโสดเนี่ยมีทั้งที่อยู่สบาย ไม่ได้รีบร้อนอยากจะมีความรัก แต่ถ้าได้พบรักแล้วเนี่ยจะเจอคนที่ดี คนที่หน้าตาดี เหมาะสมกันจนน่าอิจฉาเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องหมั่นออกไปพบปะผู้คนบ้างนะคะ เพื่อนฝูงจะพบรัก คนคุยอาจจะได้ขยับมาเป็นแฟนกันค่ะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว อาจจะกำลังมีข่าวดี ขยับมามั่นหมายแต่งงาน คนมีคู่อาจจะมีลูก ความรักอยู่กันสบายๆ บางคู่เนี่ยอาจจะสนิทกันแบบเพื่อน เน้นการท่องเที่ยว หรือมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านสร้างบ้าน แล้วก็ตกแต่งบ้านกันค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรงดีค่ะ แต่ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ ใส่ใจเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างดี ใส่ใจเรื่องอาหารการกินให้ดี ออกกำลังกาย สุขภาพจะได้ดีไปแบบยาวๆเลยนะคะ ข้อควรระวังเนี่ย ควรพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไม่ควรให้เกิดความขัดแย้งขึ้นเด็ดขาด เพราะว่าจะก่อให้เกิดความเสียเปรียบจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ค่ะสำหรับชาวราศีมีน แนะนำให้เสริมดวงชะตาเพื่อลดทอนอุปสรรคต่างๆ และก็ลดทอนความขัดแย้งนะคะ ควรหมั่นทำความสะอาดหิ้งพระ หรือว่าศาลเจ้าที่ประจำบ้านให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ รู้แบบนี้แล้วดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ของชาวราศีมีน คงจะมีแต่ข่าวดีแน่ๆค่ะ ยังไงก็ขอให้โชคดี ฝากติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ